หุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว มูลค่าบริษัทหายไป หนึ่งแสนล้าน
ราคาหุ้นของบำรุงราษฎร์ปรับตัวลงจากเกือบ สามร้อย มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มูลค่าบริษัทลดลงจาก สองจุดหนึ่ง แสนล้าน เหลือประมาณ หนึ่งแสนล้าน สาเหตุหลักๆ เป็นเพราะรายได้จากผู้ป่วยตะวันออกกลางหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้าน เพราะคูเวตและกาตาร์ตัดงบคนไข้ต่างแดนจนแทบหมด
คนไข้บางส่วนจึงตัดสินใจเลือกไปโรงพยาบาลกรุงเทพกับโรงพยาบาลพระรามเก้าที่ตั้งห่างกันไม่ไกล คุณภาพสูง แต่ราคาแพ็กเกจถูกกว่าเกือบครึ่ง
เมื่อราคาเริ่มชนะชื่อเสียง สิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งกลับกลายเป็นข้อจำกัด
แต่บำรุงราษฎร์ยังมีความหวัง ถ้าได้เข้าประกันภัยในประเทศของซาอุดิอาระเบีย อาจดึงรายได้คืนมาอีก สี่ร้อยถึงหกร้อย ล้านต่อปี
นี่อาจไม่ใช่จุดจบของบำรุงราษฎร์แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ต้องปรับตัวอย่างจริงจัง เพื่อทวงคืนตำแหน่งผู้นำในตลาด Medical Tourism
ศรัทธาเคยสร้างชื่อให้บำรุงราษฎร์วันนี้ต้องรักษาศรัทธานั้นไว้ท่ามกลางเกมราคา
และถ้าบำรุงราษฎร์กล้าพอ นี่อาจกลายเป็น comeback ครั้งใหญ่ที่ใครก็คาดไม่ถึง